อาจารย์ครับวันนี้เรามาที่โฮปเวล
ครับ
เขาบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์เศษซากปรักหักพังของการทุจริตในประเทศไทย ตรงนี้โครงการหมดไป หนึ่งหมื่น เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านใช่ไหมครับอันนี้จากที่ทำเมนูคอร์รัปชันนี่ได้ได้เรียนรู้อะไรจากโฮปเวลบ้างครับอาจารย์
ครับ โครงการนี้เป็นผมคิดว่าเป็นอนุสาวรีย์ของความล้มเหลวนะครับที่เกิดขึ้นจากการคอร์รัปชันที่คิดว่าเป็นประจักษ์พยานชัดเจนที่สุด เราเรียกโครงการนี้เป็น hopeless มากกว่าเป็น hopewell นะครับก็คือมันเป็นโครงการแห่งความสิ้นหวังจริงๆเรามาอยู่กลางตอม่อปลักหักพังเนี่ยเราคงเห็นอะไรหลายอย่าง โครงการนี้นะครับทำให้ประชาชนเสียหายไปจากการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยหลายเรื่องเลยเรื่องแรกก็คือประชาชนเสียโอกาสจากการได้มีการใช้รถไฟนะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่กับโครงการนี้เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วที่เสียไป ที่สำคัญก็คือที่ผมคิดว่าทำให้ประชาชนเจ็บใจกันนะครับก็คือเป็นโครงการที่มีค่าโง่นะครับเป็นหมื่นล้านบาท และมีหนำซ้ำเมื่อสร้างเสร็จแล้วเมื่อรัฐแพ้คดีแล้วนะครับ ยังต้องไปรื้อถอนด้วย เพราะว่ามันไปทับกับรถไฟสายสีแดงนะครับที่กำลังจะก่อสร้างกันอยู่ซึ่งก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายอีกในการต้องไปรื้อถอนเพราะฉะนั้นโง่แล้วยังมาต้องเจ็บซ้ำอีกนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นความ อึดอัดคับข้องใจจริงๆเลยนะครับกับการทุจริตคอร์รัปชันครับ
วันนี้ผมรบกวนอาจารย์มานั่งคุยในฝุ่นคะคลุ้งอากาศก็ร้อนนะครับ
ครับ
อันนี้รบกวนอาจารย์นิดนึงแล้วกัน
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยมานั่งคุยเนี่ยบรรยากาศดีมากเพราะว่ากำลังรื้อตอหม้ออยู่
ได้เห็นของจริงเลยนะฮะครับ
ค่าโง่ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเจ็บไปถึงกระดองใจเลยครับตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับเคยมีเหตุด้วยว่า สถานีที่อยู่ตรงวัดเสมียนนารีเนี่ยนะครับชานชาลามันเคยถล่มลงมาจากข้างบนซึ่งพวกเราก็เห็นว่ามันมีเสาตอหม้ออีกเปรียบเทียบกับอังกฤษแล้วเขาชอบเปรียบเทียบว่านี่คือสโตนเฮนจ์ของประเทศไทยสโตนเฮนจ์นั้นสร้างในสมัยยุคโบราณมากเลยนะครับหลายพันปีเป็นถือเป็นซากสิ่งมหัศจรรย์ผมคิดว่าเมืองไทยโฮปเวลนี่แหละครับเป็นตัวอย่างของสิ่งมหัศจรรย์พันลึกที่มาจากคอร์รัปชัน
ฮะ
แล้วก็พังทลายลงมาทำให้เกิดอันตรายด้วยนะครับเป็นความเศร้าใจจริงๆเลยนะครับ